สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนป่าพาชมนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็มีพืชพันธุ์หลากหลายเยอะเลยนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปลงช่อง YouTube ช่องนี้นานแล้วนะคะ พอดีเพิ่งว่างก็เลยมาอัปเดตคลิปกันนะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะห่างหายออกไปนะคะ เพราะว่าแอดมินช่องไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตกันนะคะ กลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะลืม จะลืมแอดมินช่องนะคะ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คืออันนี้เป็น ว่านเสน่ห์สาวหลงนะคะ แล้วก็จะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ หรือ ตามความเชื่อนะคะ ก็เสริมโชคลาภทางด้านการค้าขายนะคะ ยิ่งร้านค้ากิจการ อะไรนะคะ ก็จะสามารถ ซื้อไปประดับแล้วก็ไปปลูกตกแต่ง <laughs> ร้านได้นะคะ ดอกเขาก็มีประโยชน์นะคะ ตามความเชื่อนำไปประกอบพิธีกรรม ต่างๆนะคะ อ่า แล้วบางท่านก็จะเอาไปปลูกประดับเป็นอาคารนะคะ นี่ก็คือปลูกเอาไว้มานานแล้วนะคะ จนเขาแตกกอ เป็นกออย่างใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านขายต้นไม้บางร้านก็จะขายแพงมากเลยนะคะ บางร้านนะคะ แต่บางร้านก็จะราคาถูกนะคะ ถ้าหากว่าใครไปหาพันไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็บรรยากาศ ยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเสียงนกร้อง แสงแดดก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ใครเข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเป็นคลิปสั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปยาวกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินช่อง คนป่าพาชมจะลงคลิปยาวให้นะคะ ถ้ามีคนคอมเมนต์อยากให้อยากให้ลงคลิปยาวนะคะ